จะว่าไปแล้วนะครับ BYD Thailand ยังสามารถเจาะตลาดรถยนต์ในเมืองไทยหลายๆกลุ่มได้อยู่ จากการที่ตัวสินค้าของเขาพยายามเจาะตลาดหลายแบบหลายลูกค้า มันมีช่องว่างที่พอจะทำตลาดได้อยู่นะครับ ซึ่งในปัจจุบัน บี วาย ดี ก็ทดลองพยายามตลาดรถยนต์กลุ่มหนึ่งที่พอได้ผลอยู่บ้างก็คือ กลุ่ม ซี ดี Segment Sedan ด้วย BYD Seal อารมณ์ก็จะประมาณว่าซีดานที่ไม่ได้ขนาดใหญ่และสะดวกสบายเท่า Camry แต่ข้อดีของมันก็คือตัวรถของมันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ภายในกว้างขวางพอ แต่ว่าดูไม่เทอะทะจนขับในเมืองไม่ได้ ในช่วงแรกของการเปิดตัว BYD Seal ถือว่าแรงมาก เพราะเคยทำยอดขายหลักพันคันต่อเดือนอยู่ แต่ต่อมาก็แผ่วปลาย จากการหมดโปรแกรม อี วี สามจุดศูนย์ ด้วย บวกกับลูกค้าที่อยากได้เนี่ยซื้อกันไปหมดแล้ว จึงทำให้ยอดขายแผ่วตกลงมาเหลือประมาณร้อยกว่าคันเท่านั้น แต่สิ่งที่ BYD Thailand ไม่ต้องคิดมากเลยคือพวกเขาไม่จำเป็นต้องแบกภาระในการผลิตในประเทศไทย เพราะพวกเขาแค่นำเข้าจากจีน แต่สิ่งที่ บี วาย ดี จะต้องคิดหนักก็คือ การผลิตรถ อี วี ชดเชยรัฐบาลยังไงเนี่ยสิ ถ้าในเมื่อ บี วาย ดี เองยังเคยทดลองทำตลาด ซี ดี Segment Sedan ในไทยจนมีผลลัพธ์ที่วัดได้ มันยังมีอีกรถยนต์กลุ่มหนึ่งที่น่าทดลองทำตลาดเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ ซี ดี Segment Hatchback BYD Seal ศูนย์หก จี ที รถ ซี ดี Segment Hatchback ที่ต่อยอดแตกหน่อมาจาก BYD Seal อีกขั้นหนึ่ง ตัวถังนั้นจะมาแนวสปอร์ตท้ายลาดครับ ความยาวตัวถัง สี่พันหกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สองพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารติดตั้งหน้าจอกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วแบบหมุนได้ หน้าจอผู้ขับขี่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว สำหรับขุมพลังนั้นมี สอง แบบให้เลือกก็คือ ขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลัง สองร้อยสิบสี่ แรงม้า และ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า ส่วนขับเคลื่อนสี่ล้อให้กำลังไฟฟ้า สี่ร้อยสิบห้า แรงม้า สเปคอัตราเร่งและระยะทางวิ่งสูงสุดจะใกล้เคียงกับ BYD Seal อยู่ไม่น้อยเลย ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ BYD Seal ศูนย์หก จี ที เน้นทำราคาตัวบนสุดถูกกว่าซีดานพอสมควร ตัว Seal ศูนย์หก จี ที ตัวท็อปแค่เพียง เก้าแสนสี่หมื่น บาท ส่วน Seal ซีดานตัวท็อปที่จีน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท คิดว่าน่าจะเป็นความพยายามในการเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าที่จีนเป็นหลักเหมือนกันครับ สำหรับข้อมูลเบื้องต้น เรายังไม่ได้รับการยืนยันว่า BYD Seal ศูนย์หก จี ที จะมีแผนการทำตลาดในไทยเร็วๆนี้หรือเปล่า แต่ถ้าหากมีแผนการทำตลาดในไทยแล้วก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการหวนคืนกลับมาของกลุ่ม ซี ดี Segment ท้ายตัดอีกครั้งหนึ่ง ในรอบเกือบ สามสิบ กว่าปี ถ้านับพวก Mazda หกสองหก Cronos ยุค เก้าสิบ ถึงนั้นเลยนะ สำหรับรายละเอียดของ BYD Seal ศูนย์หก จี ที จะมีการเผยโฉมเร็วๆนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้หากมาไทยน่าจะทำราคาชนกับ Honda Civic อี เอช อี วี ตัวท็อป เป็นไปได้อย่างน่าสนุกสนานมากเลยครับ และอีกคันหนึ่งที่แปลกมากเลยก็คือรถยนต์ระดับ flagship ที่เรียกว่า BYD Denza เอ็น เก้า เจ้า เอ็น เก้า เนี่ยจะเป็นทรง Station Wagon ยกสูงกึ่ง Crossover มีสัดส่วนตัวรถดูยืดยาวนะครับ ดูทื่อๆจะไม่เหมือนรถจีนคันอื่นเลย คำโปรยรถรุ่นนี้ก็คือเป็น flagship เอส ยู วี ที่ไม่มีใครมาเทียบรัศมีได้ภายใน ห้า ปีข้างหน้า ความยาวตัวรถ ห้าจุดสาม เมตร มีฟังก์ชันเด่นก็คือ ยูเทิร์นหมุนด้วยล้อหลังได้ เคลมว่าเป็นการกระจายแรงขับเคลื่อน สาม ทิศทางจ้า บี วาย ดี denza เอ็น เก้า มีทางเลือกขุมพลังตั้งแต่ อี อาร์ อี วี และ บี อี วี แต่ detail ทั้งหมดนั้นต้องรอกันนิดนึงครับ สำหรับงานดีไซน์ของรถคันนี้จะดูเหมือนว่าเชิดชูกันเยอะพอสมควร เพราะมันเป็นดีไซน์ที่สวยงามเรียบง่ายในธีมที่ว่า Elegant in Motion มีเส้นสายเรียบง่าย สัดส่วนตัวถังเน้นความเหลี่ยมสัน พกพาความบึกบึนมาด้วย และทั้งหมดนี้ต้องจับตาดูว่าจะกล้ามาไทยหรือเปล่าครับ